หม่ำโต๊ะเดียวครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ขายกระจาย
อุ้ย
ขายออกอย่างเดียวส่งฟรีด้วย
รอด
สวยงามมากอบอุ่นกันทั้งบ้าน
ใช่ค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
อ้าว
แจกความสดใส
ะ ใช่ วันนี้เอาของดีเข้าบ้าน
เออ
เหมือนพาน้องสาวคนสวยเข้าบ้านพี่หม่ำ
ใช่
จับไปนุ่ม
อืม
จับไปลื่น
นี่
นอนขยุมได้ทั้งคืน
โอ้ย
พี่หม่ำเอาไหม
เอาสิ
เอ้ ย แล้วบอกเลยนะอันเนี้ยพี่มดไม่ว่า
อืม
อุ๊ยทำไมคะ
พี่มดชอบด้วย
อย่างนี้เขาชอบ
น่าชอบเลย
ชอบ
ถูกใจคุณแม่บ้านค่ะ วันนี้เอาชุดผ้าปูที่นอนคุณภาพจากอแมนดามาฝากคุณพ่อคุณแม่มาฝากแฟนๆรายการนะคะ
อืม อืม
ต้องบอกว่าวันนี้ Exclusive พิเศษ รายการหม่ำโต๊ะเดียวเป็นรายการแรกในประเทศไทย
ว้
นี่
ที่เราได้เอามาเสิร์ฟก่อน
าว
วันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะหนึ่งร้อยคนแรก
นี่
คุณจะเป็นร้อยคนแรกที่ได้สัมผัสชุดผ้าปูที่นอน คอลเลกชันใหม่ล่าสุด Exclusive เปิดตัวที่นี่ที่แรก มีให้แค่หนึ่งร้อยเซตกับอแมนดา
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พร้อมเลย
พร้อมเลยพร้อมเลย
เออ
ย้ำนะคะ คุณจะเป็นคนไทยร้อยคนแรกที่ได้สัมผัสความนุ่มเรียบลื่นเย็นสบาย จากชุดเครื่องนอนอแมนดาและนี่เป็นคอลเลกชันใหม่ชื่อ Peony Elegant Peony Elegant นะคะ
ว้า ว
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าตัวนี้นะเป็นลายดอกโบตันคือสวยมาก จริงๆคอลเลกชันนี้ตั้งใจจะเปิดตัวปีหน้า
อ้าว
แต่มาก่อนละกัน อยากให้คุณผู้ชายคุณผู้หญิงที่บ้านนอนฟินไปด้วยกัน
ค่ะ
อืม
สวยด้วยความหมายดีด้วยนะคะ และย้ำนะวันนี้แค่หนึ่งร้อยบ้านเท่านั้น วันนี้ครบยกเซตได้ไปมากถึงเก้าชิ้น ปกติราคาเป็นหมื่นนะคะ เพราะของเราเนี่ยคุณภาพแบบเดียวกันกับโรงแรมห้าดาว
อื ม
แต่วันนี้ให้จ่ายราคาโรงงานแค่พันนิดๆเท่านั้น หารตกเฉลี่ยต่อชิ้นแล้วนะ เหลือชิ้นละร้อยกว่าบาทเท่านั้น
อุ๊ยตาย
ว้าย
บอกเลยวันนี้นะคะ ครบคุ้มรับจบราคาดีมาก และที่อยากให้เปลี่ยนคืออะไร ปกติแล้วผ้าปูที่นอนเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ คือถ้าเกิดคุณคิดว่าแฟนคุณเปลี่ยนบ่อยแล้ว
ค่ะ
ผ้าปูที่นอนต้องเปลี่ยนบ่อยกว่า
ใช่
เพราะว่ามันอมเหงื่ออับเชื้อโรคใช้มานาน บางทีนะบางคนเป็นภูมิแพ้เป็นไหมคะ
ฝุ่นฝุ่นฝุ่น
เป็นหวัดไอจามใช่ก่อนจะนอนฮัดชิวตื่นมาก็ฮัดเชย
ใช่ฝุ่น
ค่ะ
อ่าและงงไปหมดเอ๊ะใครเมาส์ฉันหรือเปล่า เปล่าค่ะมันเป็นเรื่องของไรฝุ่นที่อยู่ในผ้าปูที่นอน
อุ๊ยตาย
แล้วใช้มานานค่ะนะแล้วบางคนนะพี่หม่ำนอนแล้ว เคยแม่นอนไม่หลับ รู้สึกเหมือนผีอำ
เป็นบางโรงแรมนะเป็นบางโรงแรมใช่บางโรงแรมแต่ที่บ้านเรามันมันผ้าปูมันสุดยอดอยู่แล้ว
<laughs> มันนอนสบาย
มันนอนสบายแต่เป็นเป็นบางโรงแรมบางทีผ้ามันก็อย่างที่บอกนั่นแหละมัน
มันฝุ่น
พอพอลุกขึ้นปั๊บมันจะมัน
เออใช่ไหม
ฝุ่นไล่ฝุ่น
ใช่แล้วบางทีผ้าหนาเกินไปผ้าไม่ดีนอนแล้วร้อน
ค่ะ
อืม
ร้อนเหลือเกินภรรยาบอกเปิดแอร์หน่อยเปิดแอร์หน่อยโอ้โหมันร้อนมากเลยเพราะมันอมเหงื่อจมเหงื่อนะคะฉะนั้นวันนี้แนะนำตัวนี้เลยแล้วมากไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมที่บ้านมิ้นนะถ้าผ้าปูที่นอนมันเก่ามันฉีกมันขาดคุณยายคุณแม่นี่บอกไม่เอาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
เออ
มันไม่ดีมันไม่ดี
เขาถือเขาถือ
เออถือนะอุ๊ย
เขาถือกันมันไม่ดีฉะนั้นวันนี้เปลี่ยนเถอะค่ะแนะนำเลยนี่กับเซ็ตผ้าปูที่นอนจาก Amanda Peony Elegant นะคะเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุด Exclusive เฉพาะที่นี่รายการนี้คือรายการแรกเลยคุณผู้ชมและมาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มด้วยวันนี้นะคะซื้อหนึ่งเซตแถมหนึ่งเซตแถมเพิ่มหนึ่งชิ้น
อุ๊
โอ้โ
เออ
ย
ห
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะสองสีสองลายไม่ซ้ำกันเลยได้ไปเลยสองเซตย้ำว่าไม่ต้องเลือกนะคุณผู้ชมในเซตนะคุณผู้ชมค่ะรายแรก Limited Edition สวยมากค่ะ Peony Dream มันจะเป็นดอกโบตันหลากสีอยู่บนพื้นสีเทาฟ้าเรียบหรูดูดีไฮโซมากแล้วความหมายของดอกโบตันคือความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยดึงพลังงานดีๆเข้ามานะคะอันนี้นะแล้วเวลาไปปูที่นอนนะคุณผู้ชมมันจะให้ความรู้สึกห้องเหมือนไปนอนรีสอร์ทหรูเหมือนไปนอนโรงแรมห้าดาวไม่ว่าจะเตียงแบบไหนนะคุณผู้ชมค่ะเข้าได้กับรูปแบบทุกบ้านได้กับดีไซน์ทุกบ้านแล้วในเซ็ตจะได้ไปก็คือผ้าปูที่นอนผืนใหญ่ๆขนาดหกฟุตใส่กับเตียงห้าฟุตได้ปลอกหมอนสองชิ้นปลอกหมอนข้างหนึ่งชิ้นสี่ชิ้นนี้นับเป็นหนึ่งเซตแต่ซื้อหนึ่งแถมเพิ่มไปเลยอีกหนึ่งเซตหนึ่งลายหนึ่งสีไม่ซ้ำกันค่ะกับลายที่ชื่อว่า
อืม
Peony Pop อันนี้มันจะป๊อปปุ๊บปั๊บน่ารักมากสีมันจะโดดเด้งเป็นดอกสีชมพูอยู่บนพื้นสีขาวคือเห็นปุ๊บนี่เหมือนแบบ feeling ไปนอนกลางทุ่งดอกไม้คืออยากทิ้งตัวลงไปนอนไม่อยากจะตื่นเลยบอกเลยลายนี้คุณแม่คุณป้าคุณน้าหลายคนชอบมากเพราะสีดอกมันเข้มมันดูดีมันน่ารักแล้วในเซ็ตก็ได้ทั้งผ้าปูที่นอนผืนใหญ่ๆขนาดหกฟุตหนึ่งผืนใส่กับเตียงห้าฟุตได้ปลอกหมอนสองใบปลอกหมอนข้างหนึ่งใบนะคะนี่คืออีกหนึ่งเซตตอนนี้ได้แล้วสองเซตสองลายไม่ซ้ำนะแปดชิ้นแต่
อืม
ค่ะ
ยังไม่จบยังไม่หมดค่ะเราแถมผ้านวมผืนใหญ่ๆขนาดหกฟุต
โอ้โห
อีกหนึ่งผืนเป็นแบบ two-tone นะมีสองสีสองลายนะคะและปกติแล้วผ้านี้ผ้าผืนนี้ผืนเดียวราคาเกือบ
ว้าว
ห้าพัน แต่วันนี้ใครกดโทรทันเป็นร้อยสายผืนนี้จะเหลือแค่ผืนละหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทถูกมาก
ถูกมาก
ถูกมากซื้อไปแล้วนอนนุ่มด้วยนะนอนนุ่มนอนสบายด้วยโปรโมชั่นวันนี้ค่ะเปิดตัวที่นี่ครั้งแรกมีแค่หนึ่งร้อยเซตเท่านั้นกับคอลเลกชันใหม่ประจำปี
ถูก ค่ะ
สองพันยี่สิบหก แต่เปิดตัวก่อนเผื่อใครกำลังมองหาของขวัญของฝากซื้อเป็นของขึ้นบ้านใหม่บอกเลยว่าคุ้มมากวันนี้นะคะอแมนดาชุดผ้าปูที่นอนรุ่น
อืม
Limited Edition นะคะให้ไปก่อนหนึ่งเซตใหญ่ๆผ้าปูที่นอนนะคะหนึ่งผืนขนาดหกฟุตใส่กับเตียงห้าฟุตได้ปลอกหมอนสองใบปลอกหมอนข้างหนึ่งใบอันนี้คือหนึ่งเซตหนึ่งลายแถมฟรีไปเลยอีกหนึ่งเซตหนึ่งลายไม่ซ้ำกันตอนนี้คือสองเซตแล้วนะแปดชิ้นแต่ยังไม่จบยังไม่หมดแถมผ้านวมผืนใหญ่ๆอีกหนึ่งผืนคุณผู้ชมขาทั้งหมดที่หน้าจอนี้เก้าชิ้นปกติต้องจ่ายเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
โอ
แต่วันนี้ใครกดโทรทันแฟนๆรายการนะคุณผู้ชมขาจ่ายแค่
้
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
ว้า
บาท หยิบโทรศัพท์แล้วกดโทรด่วน ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอหรือ add ไลน์ก็ได้นะคะ ที่ แอท ไซน์ เอ็ม วี ม หนึ่ง โปรโมชั่นนี้จัดส่งให้เลยฟรี ฟรี ฟรี ทั่วประเทศถึงหน้าบ้าน ย้ำว่าตกเฉลี่ยเหลือชิ้นละ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท ผ้านวมผืนใหญ่ๆผืนเดียวเกือบ ห้าพัน วันนี้กดโทรให้ทันเหลือแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทคุ้มไหม
คุ้มค่ะ
คุ้มมากนะคะ แล้วมากไปกว่านั้นคืออะไรเนื้อผ้าของเรา ย้ำนะคะว่าของเราคุณภาพแบบเดียวกันกับโรงแรม ห้า ดาว แต่วันนี้ให้ซื้อราคาโรงงาน เพราะโรงงานมาเองนี่คือผ้าไมโครเทค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะไมโครเทค ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมค่ะแล้วถักทอ หกร้อย เส้นได้ มันจะมีความเหนียวนุ่ม แข็งแรง สัมผัสไปยังนุ่มเรียบลื่นเย็นสบายเหมือนเดิมนะคะ แล้วความแข็งแรงของเขาขออนุญาตนะ
อุ๊ย
อื้อหือ
อุ๊ย
นี่ใช้แบบนี้ไปเวลาซักมันไม่ฉีกไม่ขาดนะคะแล้วมากไปกว่านั้นคืออะไรมันระบายอากาศดีมาก
ค่ะ
อยากให้สังเกตที่สีนิดนึงคุณปอเปี๊ยะเห็นไหมสีมันสวยเนาะ
ค่ะ สวยมาก
ขออนุญาตจับเลยนะคะ จับดึงไว้เลยนะนี่เห็นไหมไหม
เนี่ย นุ่มลื่นเห็นไหมคะ
นุ่มจริงนะ
นุ่มลื่นแล้วก็สวยหรูดูแพงมาก
ถูกต้องและอยากให้ดูเรื่องสีนิดนึงของเราเนี่ยพิมพ์แบบ
ไหนๆๆว้าว
excellent printing มันจะมีความคมชัดแล้วสีมันสวยเวลาไปซักมันจะไม่เฟดนะคะ
โอ้
แล้วสีมันจะไม่ซีดลงฉะนั้นซักกี่ครั้งจะใช้งานกี่ครั้งก็ยังคงดูใหม่อยู่เสมอ มากไปกว่านั้นคุณผู้ชมขาผ้าปูที่นอนในเซ็ตที่ให้ไปมันเป็นขนาด
ค่ะ
หก ฟุต แต่สามารถใส่กับเตียง ห้า ฟุตได้เพราะอะไร เรามีนี่ยางยืดวงแหวนพ่อ ยางยืดวงแหวนให้เลยรอบผืน
ว้า
ล็อกโป๊ะ
ด้วยกัน
ว
เลย
ล็อกเลยเวลานอนกลางคืนเวลาดิ้นมันจะได้ไม่มาขยุมรวมกัน
เออ
อืม
นอนหลับฝันดีเลขมันจะได้ไม่ดิ้นด้วยเอ้ยฝันหวานตื่นมาได้เลข
<laughs> ใช่
ใช่บางทีมันรุ่นเก่ามันจะไปผูกเอาไง
ๆ เดี๋ยวเลข
ใช
เวลาดิ้นไป่ดิ้นมาปั๊บมันก็หลุดออกมา
หลุดออกมา
ถูก
อ่า
ใช่ไหมล่ะอันเนี้ย
อันนี้ล็อกเลย
ล็อกเลยให้ไปเลยวงแหวนรอบนะคะฉะนั้นเวลาปูมันจะตึงเปรี้ยหน้านอนมากๆมากไปกว่านั้นวันนี้คุ้มสุดอันนี้ผ้านวมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไหนดูสิ
ผ้านวมผืนนี้จับไปคือนิ่มมากพี่ปอยให้ดูดินุ่มนะ
ดีอะ
นุ่มนิ่มมากคุณภาพแบบเดียวกันกับผ้าปูที่ให้ไปและวันนี้ผืนนี้นะขออนุญาตผืนใหญ่ๆ
ไหนคะไหนคะไหนคะไหน
ทานโทษนะคะช่วยนิดนึงค่ะ
โอ้โฮ ใหญ่มากเลย
ก็ ผ้าผืนใหญ่มากเพราะอันนี้คือขนาดหก
ค่ะ
ฟุตนะคะ
นี่โอ้โฮ
คุณขาขนาด หก ฟุตผืนใหญ่ๆท่วมหัวดิฉันกับคุณปอเปี๊ยะไปเลย
ค่ะ
นี่คือขนาด หก ฟุตปกติผืนนี้เกือบ ห้าพัน วันนี้ใครโทรทันเหลือแค่ผืนละ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทแล้ววันนี้ขอทานโทษนะพับลง
อ่า
ค่ะ
มาจะเป็น two-tone
ไหน ว้ายน่ารักๆ
พี่ปอเปี๊ยะ เห็นไหมเห็นไหม
ๆ อันเนี้ย
มันเป็น two-tone มันเป็น two-tone คุณผู้ชมเห็นปะ
นี่
ลายนี้ก็น่ารักเห็นไหมได้ไปเลยทั้งสองลายขอบคุณนะคะคุณพ่อ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
<laughs>
มามาบ่อยๆนะครับ ครับ
เนี่ยแบบนี้เลยเห็นไหมได้สองสีสองลายแบบนี้นี่คือผืนละหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทพ่อ
นี่ ค่ะ อุ๊ย อุ๊ยตาย ๆ ล่าสุดนี่คือเหลือกี่สายเองคะเนี่ย
สามสิบเอ็ดเซตคุณผู้ชมรีบนะ
ว้ายรีบโทรค่ะโอ
อ่า
สามสิบเอ็ดเซ้ตวันนี้จำกัดแค่หนึ่งร้อยบ้านหนึ่งร้อยเซตคุณจะเป็นหนึ่งร้อยสาย
ค่ะ
พ่อ
เฮ้ยทำดีมากค่ะคุณพ่อขา
ขอบพระคุณค่ะ
ทำถึงมาก
อ้าวนี่เลยต่อต่อเลยยาวไปเลย
นี่ ใช่แล้ววันนี้นะศูนย์
โทรๆเออ
สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะทั้งเซตวันนี้ เก้า ชิ้นปกติแล้วเกือบ หมื่นสองพัน วันนี้รีบกดโทรให้ทันจ่ายแค่ หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำว่าส่งฟรีส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย
นี่
ใครจะซื้อใช้เองที่บ้านช่วงญาติพี่น้องเดินทางมาที่บ้านมีผ้าปูสวยๆไว้รับแขกก็ดีนะคะ
ค่ะ
หรือใช้เองก็ได้ ซื้อเป็นของขวัญของฝาก ซื้อเยี่ยมญาตินะคะ หรือว่าจะซื้อขึ้นบ้านใหม่ก็ได้บอก
ราคาเท่าไหร่นะ
วันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะคะ ศูนย์สองศูนย์เก้าหกแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด
นี่
ศูนย์สองศูนย์เก้าหกแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด สแกน คิว อาร์ Code ด่วนๆตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เหลือสิบเก้าสาย
สิบเก้าเซนสิบเก้า
แม่เร็วๆรีบโทรรีบโทร
เอาอยากให้แม่ดูมันสวยจริงพี่บอกเปียสวยไหมสวยเนาะพ่อ
สวยมาก
งานงานหนักเลยเนี่ย
ขอบพระคุณค่ะแม่วันนี้คุ้มเลย
ไอ้ ทีมทีม
เราได้แบบพรีเซนเตอร์
เลิศเลย
ระดับประเทศ
ไม่ไม่หลอกอะไรไม่หลอกแม่มดบอกว่าตอนนี้ไม่มีผ้าปูแล้ว
เออ
อ่ะ
เขาทำหวังผลนะดูดิ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเอาเซตหนึ่งเลย
อาจารย์ยังไงนะ
เออเป็นไงล่ะ
เหลือเหลือเมื่อกี้เหลือสิบเก้าเหรอเหลือเหลือสิบแปดแล้วเอาเซตหนึ่งแล้วเหลือสิบแปดแล้ว
สิบเก้า สิบแปด อ้าวไม่เชื่อให้พี่หม่ำลองจับดูมันนุ่ม
นี่
ค่ะ
จริง
feel ไหน feeling
อืมเออ
นุ่มนุ่มสู้คนที่บ้านได้ไหม
ไหน นี่
นุ่ม
จับสิ
นุ่มพอๆกัน
เอ้
เฮ้ยอยู่เป็น
ย
อืมหอม
เป็นไงหอมไหมนุ่มไหม
หอม สีสวยด้วยสว่างหูสว่างตา
เออเห็นแล้วมันกระชุ่มกระชวยใจบางทีกลับบ้านไปเหนื่อยๆเนาะพี่ปอเปียะ
อืม
ค่ะ
เนาะอยากจะพักผ่อนอย่างเงี้ยอยากจะทิ้งตัวลงนอนต้อง
อันนี้
มันมันหอมจริงๆ
อันนี้
เออใช่ไหม
แล้วผ้ามันเหนียวด้วยนะ
เออผ้าแข็งแรงพี่หม่ำผ้าแข็งแรงบอกเลยพี่ซื้อไปพี่มดชอบ
อืม
พี่มดไม่ว่าแล้วพี่มดบอกว่าถูกใจแล้วพี่มดหลับสบาย
นี่ นี่ส่งถึงเชียงรายไหม
เอาอีกแล้วเหรอ ไปเชียงรายอีกแล้ว
ส่งส่งถึงใช่ไหม
นี่พี่
ส่งฟรีนะ
ส่งฟรีเลย
ส่งเชียงรายก็ส่งฟรี
เชียงรายก็ส่งฟรีแม่ฮ่องสอนก็ส่งฟรีจังหวัดไหนก็ส่งฟรีพี่มีอยู่กี่ที่ส่งฟรีให้หมดเลย
โอเค
เอาแล้ว
จะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนใกล้ไกลส่งให้ฟรีเลย
อืม
เดี๋ยวส่งไปบอกแม่มดด้วย
อืม
อ่ะใกล้หมดแล้วโทรหน่อยนะคะ
อ่ะ ใกล้หมด รีบโทรรีบโทรค่ะต้องบอกว่าอันนี้นุ่มเรียบลื่นเย็นสบายแล้ววันนี้โปรโมชั่นคุ้มจริงๆคนไทยร้อยคนแรกจะเป็นคุณหรือไม่รีบกดโทรให้ทันนะคะศูนย์
ค่ะ
สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ดซื้อหนึ่งเซตแถมฟรีไปเลยอีกหนึ่งเซตสองเซตนี้สองลายไม่ซ้ำกันแปดชิ้นแล้วแถมเพิ่มผ้านวมผืนนี้นุ่มนิ่มมากตัวนี้นะคะแล้วสบายมากๆเลยให้ไปฟรีๆเลยอีกหนึ่งผืนย้ำเก้าชิ้นนี้เกือบ หมื่นสองพัน เพราะคุณภาพของเราระดับโรงแรมแต่วันนี้ให้จ่ายโรงงาน
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 โทรมารับสิทธิ์กันก่อนอยากให้เป็นเจ้าของมันสวยจริงจริงๆคุณพ่อบ้านซื้อไปนะคุณแม่บ้านหายโกรธหมดเลย
ค่ะ
อืม
คุณแม่บ้านโกรธอะไรอยู่พอเห็นชุดผ้าปูที่นอนนี้ฉันยกโทษให้เอ
จริง
เออ
อแบบนี้เลย
ไลน์แอดไลน์แอดอะไรนะไลน์แอดอะไร
ลายลาย
at sign เอ็ม วี มหนึ่ง
นี
ค่ะนะศูนย์ ส่อง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ดโทรเถอะค่ะ
อ่า
ค่ะ
เชื่อหนูบอกเลยว่าชอบแน่นอน
อ่าขอบคุณมากนะวันนี้โอ้ขายดิบขายดีแป๊บเดียวหมดแล้ว
ค่ะ
หมดแล้วขอบคุณ
หมดแล้ ว
ครับ
นะคะ
อ่าขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ไออยากขายอะไรมาขายที่นี่เลย
ใช่
เออที่หม่ำโต๊ะเดียวเนี่ยขายดิบขายดีทุกทุกทุกยี่ห้อ
ใช่
รายการเขาเรตติ้งอันดับหนึ่งของช่องเวิร์คพอยต์
ใช่
เออ
อ่ะแน่นอนนะคะยังมีเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะคะรออยู่นะคะในหม่ำโต๊ะเดียวค่ะแต่ว่าเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามีโชว์ดีๆเลิศอุ้ยศิลปินเพียบนะคะสักครู่เดียวค่ะ
อืม